สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสิเที่ยงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้าเลย
ข้าวเช้ากลายเป็นเที่ยงเนาะเบิ่งลงเอามือเนี่ย อ๋อตำถั่ว ทอดจิหล่อพี่น้องจ้า หมูปตีลุงโค
โอ้ยยังมาอีก
หมูซอมกินกันเด้อพี่น้องป่องไปคุยผักขะแยงอ่อน จีแล้วก็สิได้แกงหน่อไม้ต่อลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามารัวๆ ไปลุงเสิร์ฟกันข้างๆกำแพง
โอ้แพง
อืมนั่นแหละ
ใช่
มาเด้อทานผู้ชม
สวัสดีครับเดี๋ยวบอกคนพวกนี้โฮบายแบบ ไปข้าวครับไม่ใช่ข้าวเช้าแล้วเนี่ยมันจะเที่ยงแล้ว
ตอนเที่ยงไปเด้อแหละ มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลิก เดี๋ยวให้พ่อลุงเท็น
อืม
ตำข้าวเบื่อให้
ทำกระเบือแล้ว
<laughs> สบายดีพี่น้อง
ทำกระเบือใจปวดแขนทุกทีเลย มันเหนียว
ลุงอย่าบ่นอย่างสั้นเด้อ เงินคืองานงานคือเงินเราน่ะ ไม่มีเงินก็อยู่ไปได้นะ ลูกเจ้ายังกินเยอะอยู่ สิแกงหน่อไม้ไปขายโรงเรียนพี่น้องพอได้ค่าขนมลูก มีอย่างที่มันเป็นเงินนะฮะแต่เบิ้ลเลยบ่ได้ขี้ข้านดอก ลุงจะเปิดพัดลมนะคะ
นี่ก็นั่งกินน้ำร้อนเนาะก็เลยหายไป แป๊บหนึ่ง
อู้พริกเขาทำไมเผ็ดวะ
แป๊บสิ ถูกปะ
อืม
ไปไหน
มาอีกหนึ่ง ค่ะ เงินคืองานงานคือเงิน มันยังสิเป็นเงินกะฮะ ไปเบิดแหละ
สะใจเลยตรงนี้ เราไม่เผ็ด
บ้านกระทมสั่งถุงหนึ่งตอนเย็นเดี๋ยวเขาแวะมาเอา
ว่า อ้วน อืม คุณเคยกินไหม ไม่ดีนะ อืม มาแล้ว เหลือไหมหรอ ก็ตื่นมา เพราะมันอยู่ในบ้าน
โอ้โห
อยู่ในห้อง
พริกที่เมย์ซื้อมาใช่ไหม
อืมเพื่อนเก่า แล้วก็ใส่ ของเย็นเองผสมสี่ห้าเม็ดด้วย
อืม
ที่ทำจิ้มมาเย็นอ่ะ
อืม
สีฟ้าแดงแล้วก็ใส่อันสุกของเย็นที่เก็บมาเมื่อเย็น สี่ห้าเม็ด
ตอนนี้ออเดอร์ออเดอร์สั่งแกงหน่อไม้มาหลังสองยาโตสองสี่
อ๋อ
แล้วเมียสองเป็นหก
อ๋อ
ไอ้แปะหนึ่งเป็นเจ็ด
อ๋อแปะมาอีกเว้ย แปะมาอยู่บ้านกูหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวให้มิ้งมาแวะเอาตอนเย็น
ข้าวร้อนโดนเป็ดนี่สะใจเลย เนี่ยนะทำไมมันยาวแท้ไม่เป็ดเลยครับเพื่อนเลย
นะ
อ่ะ อืม เนี่ย
โอ้ ตกลงเอื้อหรือเจ้านี่นะ
ไม่ใช่ของข้าหรอกของลุงไม่มีหรอก
เอื้อมันเก็บอะไรมาให้กูกินวะ
เออว่าผักขยงได้พอทำไมมันยาวแท้ ลุงสังเกตอยู่
พี่น้องมาดามมาเก็บกระแยงมาให้เฮา
ว่าผักแยงทำไมมันใบยาวแท้
ตะเกียบจะมากินข้าวไหมเนี่ย
มัน
สถานการณ์ หลังเกี่ยวข้าวเสร็จเราค่อยว่ากัน
อืม โอเคมันเป็นร้อนเลย ผัดออมมันก็นั่นร้อนเหมือนกันไม่ใช่ป่ะ มันตำถั่ว นี่ก็ร้อน
เราเราจะอยู่เราจะจะอยู่หรือเราจะไป น้องเกมกินข้าวกล่องหนึ่ง
อืม เอาอะไร
นม
อืม ข้าวกินแล้วกินนม
อืม
ข้าวด้วยนมด้วย
อืม
อืม ก็เลยมันคับหัวใจมันเดินยากมากวัน
นี่ กินข้าวเสร็จกล่องหนึ่ง
นี่กินข้าวเสร็จกล่องหนึ่ง
อืมก่อนไปโรงเรียนน่ะ
กินข้าวอะไร
กินข้าวกับหมูปิ้ง
นี่นะ ก่อนไปอีก
คุณป้า คุณป้าใจดีทั้งหลายช่วยช่วยเลี้ยงน้องเท็นหน่อยเด้อ
อืม
มือหนักหนัก
อืม กิน โอเคนะมือนะ
มันแปะแค่นิดเดียวนี่ยังเจ็บเลย
อืม ครับ น่าคุณไม่ยุงป่ะ นี่จะมีพวกไส้ใหญ่
ไม่เอานี่มาขีดไว้หรอ
มีที่ขีดแล้ว
ใจหัว
มันมีมาอันอันที่ไหน รอยขีดยังใหม่อยู่เลยที่ขีด เวลาคุณเจนคิดว่านึกว่าจะต้มอย่างนี้แหละ
อันนี้ไม่ต้ม
ต้มไส้นะ
แล้วทำไมไม่ต้มอย่างเงี้ย
มันไม่มีนะ มันตัดเอาใส่ที่มันถูกแล้ว ต้มตัวเทียมกินไม่ได้ตัวมันขม
อืม
มาวางเลยไม่ได้ต้มต้มกินไม่ได้เสีย ก็ ต้มให้มันสุกแล้วก็ทำจิ้มเข้ามาให้ ต้มใช้ตัวมันสดน้ำตอนไม่ได้ตัวมันขม นะ ถ้าต้มมันต้องต้มแบบไส้ใหญ่มันไม่ขมใช่ไหมนะ ต้มให้เปื่อยไส้ใหญ่แล้วก็ต้มแบบนี้ถึงจะอร่อย นี่เขาบอกเมื่อวานเนี่ยทั้งต้มด้วยทั้งย่างด้วยทั้งนั่นด้วย ต้มต้มแบบสดน้ำแล้วแบบ ต้มสุกด้วยสองอย่าง แซ่บลองไว้ น้ำกินข้าวกับอะไรเช้า ไม่กินไหม
ไม่กิน
กินได้ เหลือมาทอดได้มาเนี่ย
กลางเวรกินเยอะๆหน่อยหลวงตาบอก
เนาะ
อืม
มันสำคัญที่สุดคือมื้อเที่ยงนี่แหละ
มื้อเช้ากับมื้อเที่ยง
เช้าไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะสะใจเลย อืมไม่ถอยนะครับ มากเลย แต่ปลาร้าสองช้อนเองนั่น สองบวกเนี่ย นิดเดียวเค็มถึงทอดจะได้ไม่เปลือง
ไม่ใส่เยอะ
อืมนั่นแหละ ก็จะได้มันไม่เปลืองแล้วใครไม่รู้ก็ใส่เยอะเลยเจ๊งเลย ก็ใส่บวงแล้วน่ะกะพีน่ะกับข้าว เจ๊งเลย เผ็ด ข้าวร้อนในคุ้มเลย
แถมข้าวนะลุง
อืม ไม่หมดก่อน ข้าวร้อน
ตอนเที่ยงไม่ได้กินเลย
ซึ่งเราจะได้กินนี้ไม่ได้บายนะ อืม
เรื่องแกงไม้ต่อ
เอาเมื่อข้าวไหม มาครับ ไม่ได้ครับคุณเอา แถมข้าวก่อนไม่พอ จะไปได้
ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้อง แถมเข่ากันได้บริยาอะไรนะ ไปแล้วสบายดีสบายดี